คอมอะไรมีลำโพงใต้จอด้วยนะครับ เซตนี้พร้อมใช้งานครับ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าใครไม่เอาจอไม่เป็นไรครับ จบที่เครื่องอย่างเดียวก็ได้ฮะเครื่องนี้ราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นราคาเฉพาะเครื่องนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้สเปคอะไรกันบ้าง ผมลอกกาวให้ดูหล่อๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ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  นี่โคตรเท่โคตรเงาแวบนะครับผมอ่าเครื่องนี้จบไปในงบ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด เท Turbo สี่จุดสี่ RAM Viper Gaming สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู NVMe เป็น สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ ส่วนการ์ดจอเป็น GeForce GTX หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หก จิก จี ดี ดี อาร์ หก ครับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ครับ อ่ะพูดไปแล้วเนาะ เอ็ม ดอท ทู นะครับ หลอนนี่ละกูนะครับ Power Supply ครับ Xigmatek หกร้อย วัตต์ตามนี้ แล้วก็ Mainboard เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับพูดผิดกันโอ้นะครับ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ จาก BioStar นั่นเองนะครับผมอ่ะอยู่กับเคส Protector Tsunami เค วัน นะครับผมพัดลมบน สอง ตัวหน้า สอง ตัว เงาวับเคสเงาแวบเดี๋ยวปิดคืนก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกค้ามาเห็นเขาจะด่านะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่โดนนะ ไม่โดนนะ พยายามแบบไม่โดนหน้าสัมผัสนะครับ จะได้คงความใหม่ไว้ เครื่องนี้เป็นของมือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ สาม เดือนนั่นเอง อย่าลืมนะครับ เครื่องนี้ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบ เท่านั้น แต่ถ้าเอาพร้อมจอจอตัวนี้ก็จะจบที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ ของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวตามนี้นะครับ จอตัวนี้ เอ็ม เอส ไอ โค้ง ยี่สิบสี่ นิ้ว Full HD เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ครับ มีลำโพงใต้จอด้วย จอปรับแหงนได้ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ บอกเลยครับว่าโคตรเฟี้ยวฐานเป็นวงกลมอย่างนี้ จอมือหนึ่งประกัน สาม ปี อ่ะ สรุปง่ายๆ เซตนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมเล่นทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้านให้ สาม เดือน แต่สภาพกริบจริงๆนะฮะ สภาพแบบไม่ใช่ขี้หมูขี้หมา ไม่มีเกลือไม่มีสนิมแน่นอนนะฮะ ใบนี้นะครับผม อ่ะ จบเจ้าเรียบร้อยที่เซตนี้จาก BossPC